ก่อนนี้แล้วเปลี่ยนตัวดิมันเหมือนกันนะไม่ชอบอ่ะ จะมาเหมือนกันได้ไงวะ อ้าว เอ้ยฮัลโหล เออเป็นเออเออเนี่ยเนี่ยนี่แหละเหมาะเลยเหมาะกับมึงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไอ้สัส
เอาเอานี่แหละเออ ใกล้แล้วอีกนิดนึงอ่ะใกล้แล้ว
โอเค ready
ไป
เอายัง
มามาเดี๋ยวพี่แบกเอง เฮ้ย โอ้ย มาดิฮัลโหล
อันนั้นเด็ก
โอ้ไม่พร้อมเลยวะ
โอ้โอ้โอ้ไปนั่งไปนั่ง
อะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ยไหวไหมนะฮัลโหล มีแรงเดินไหมนะฮัลโหลพี่ชาย น่าจะหมดแรงแล้วนะ เข้ามาสูดอากาศอันนี้อากาศไม่บริสุทธิ์ มันจะแบบไม่มีแรงแล้ว
Oh, poor lost souls. Do you want to escape the flames of hell?
เออต้องการหนีจากนรกนี่เหรอ
Fortunate, for I was growing bored. I've concocted a little game.
เนี่ย
If you're brave, you may try to reach paradise. Not sure if you're capable, though. I eagerly await your falls at the very first hurdle.
เฮ้ยอีกาเดดบาย ระวังระวังระวัง
อีกาเดดบาย
ระวังฆาตกร
มันมันย่อไม่ได้เหรอวะ
ย่อยย่อไม่ได้หรอกเจ๋งนะ นี่มันผลักเพื่อนตัวไหนวะกดตัวอะไรผลักเพื่อนอ่ะ
มันผลักไม่ได้มันมีแต่ดึงไอ้สัตว์
มีปุ่มอะไรบ้างอ่ะเล่นไม่เป็น แล้วถ้าโดดไปอีกฟากหนึ่งของกำแพงนี่เราจะได้เป็นอิสรภาพหรือเปล่าวะ
เราจะได้เป็นพระเยซูอะไรอะ
ถ้าเราแบบ ฆ่าศัตรูที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงได้อะ
มึงเคยดูมึงเคยดูแล้วอันคิงวะล่ะ อ้าว
อ๋อ
ไอ้สัตว์
เอาไป ไปไหนเดี๋ยวไปนัดกันเลยเอ้าไปโดดไปไหนนะอยู่ดี
ทางทางลัดไง
อ๋อโอเค อ๋อ
มึงเห็นไหมเขาตกไปแล้วน่ะ พี่ผิวอ่ะพี่ผิวอ่ะเร็วเร็วเร็วอย่าลำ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 
โอเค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  โอเค
เรามาเป็นพันๆรอบแล้วตรงเนี้ย
โอเคโอเคพารอบอะไรเพิ่งเล่นเนี่ยฮัลโหล
ก็ซ้อมไงเนี่ยตรงเนี้ยที่มึงตกบ่อยอ่ะ
ตกอะไร
Do you actually think you stand a chance of escaping from here?
อย่าไปฟังมันอย่าไป ฟังมัน
I bet ten souls you'll fall long before you catch even a
เฮ้ยผิวจัดผิวจัดผิวจัดผิวจั ด
ชิวๆอ่ะ
glimpse of sunlight.
Stop this pointless chatter.
ซ้อมปะซ้อมปะ
You're supposed to be setting up the next challenges as I commanded.
Of course, my lord. My apologies.
เออขอแบบ
เย้
ขอแบบเซียนๆได้ปะ
Despair is just too entertaining.
เร็วดิ
<laughs> Back to work I go.
เร็ว
Immediately.
เข้าไปดิ ผิวจัดผิวจัดนี่นี่โดดไปตรงนี้โดดไปตรงนี้
รู้รู้รู้ไม่ต้องบอก
เย้
เอ้า เอ้าไปไหนวะเนี่ยเอ้าเอ้า
อ้าว ไอ้เหี้ยผิวจัดผิวจัดผิวจัด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 เอาแป๊บนึงแป๊บนึงเอาไปเอาไป โอเคเอาเราไปโดดมาเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปดิอันนี้
มันต้องทำอะไรบ้ามันต้องห้ามเหยียบเส้นเหลือง
กระโดด เออแล้วเมื่อกี้มึงเหยียบมึงอะคนเดียวเลย หลบหลบเอาเฮ้ยขอร้องว่าเฮ้ยตั้งใจดิฮัลโหลนี่มันโดดอันนี้นี่นี่มันโดดนี่ได้เดี๋ยวนึงฟังดิมาวิ่งวิ่ง
อะไรกูมานี่ละ
เอาแล้วมึงไปกระโดดแล้วไอ้ดึงกู
มึงทำอะไรของมึงวะเฮ้ย
มันกระโดดไปนี่ได้เลยเนี่ยเอา
มันไม่ถึงเอาเอาดูเดี๋ยว
ถึงดูดูดูอ่ะดูดูมา
เอามามานี่สตาร์ทตรงนี้
มา หนึ่งสอง
สี่ two one
เห็นไหม
ทำทำไมนิดเดียวเอง
ก็มันไวกว่า อ๋ออ๋อโอเค ทางแบบแตกต่าง เอาแล้วจะเออ
<laughs>
อ่ะ เป็นภาระแล้วเดี๋ยวนี้ เข้าใจแหละแบบไม่มีแรงเดินแล้วไงแบบ
แก่แล้วแก่แล้ว
อีกหน่อยก็จะ นี่ละ เฮ้ยมาแล้วดิ
แก่แต่ยังก็ยังเข็ง
อะไรวะเนี่ย
จานแดงได้กล่าวไว้ไง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบจังอะเอา
ถึงถึงถึงเออ
เอาชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอารอดเฉยเฮ้ยเฮ้ย
ชิวชิวจัด
ไอ้ยังรอดได้ไงวะ
<laughs> คือขบวนคือขบวน
ขึ้นทำไมข้างบนอะตลกวะเนี่ย
ไม่ไปสุดรู้เตี๋ยวไง
มันขึ้นไม่ได้ฮัลโหล
ระวังระวังจะมีหินทับ
ไหน
ไม่มี
ตลก นี่เป็นไหมเป็น
มาแล้ว เอ๊ะวัดสิ่งอ่ะ
ไปตรงไหน
นี่เด็ก
แป๊บแป๊บโอ้ยใจเย็นดิ
โอ้ช้าช้าช้า
หนึ่งคนไม่รู้ทาง เอาเป็ดเอาเอาเลย
เอาไว้
เอ้ยอยู่ตรงนี้เลยเท่ดิ
ตรงนี้เฮียไปไม่ได้แล้ว เอามาไปดี ช่ำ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  อย่าไปอย่าไปชิดตรงนั้นมากมันจะโดดขึ้นไม่ได้
ตรงไหนต่อแป๊บนึง ตรงไหน อย่าช้าเดี๋ยวคนไม่รู้ทางอ่ะโอ้อะไรวะน่ะ
เออนี่นี่นี่
ไปไหน
ไปตามไปตามมา
ตรงไหนต่อ
ตามมาตรงตรงตรง ตรงแล้วก็ซ้าย เนี่ยโดดขึ้นเนี่ย
อ๋อมันขึ้นไม่ได้
เออ
อ่ะแล้วก็
หนึ่งสองโดด
เยเดอร์
โดด ไป พิวพิว โดด
ไป
เฮ้ยเฮ้ยกูเดินไปได้
โอ้โอ้ my god โอ้ my god
อ้า ว
ฮัลโหลตั้งใจดิมามาเป็นละ
อ่ะพิวละ
ไวจัดแล้วนะ
เนี่ยมึงเห็นมันโดดครับปะโดดครับไปเลยหนึ่งสองโดด ไป
โหเป็นไวจัดอะ มาดิ
ได้ได้โคตรเร็ว
เฮ้ย วิ่ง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 ไปก่อนเลย ไปแล้วโอเค ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไหน
<coughs> นี่ทำไง
โดด
อ๋อ
แล้วก็
ไม่ต้องมาเอาไปโอ้โห
เหยี <coughs> ยบหินไป
เดี๋ยวนึงดูดูเป็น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 
อ่ะเดี๋ยวเราเราเอามาหนึ่งสองสาม
ไป วิ่งมา
ผม
กระโดดขึ้น
Well done.
โอ้โห
You've climbed a ladder.
โอ้
Feeling proud, are you?
easy
Climb, climb. But don't get too carried away.
ใกล้ละอีก ประมาณเก้าร้อยเมตร
This ladder leads only to a level you will fail. But indulge in your false belief.
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นไรอ่ะหมดแรงเหรอ
I relish giving false hope.
เอาขึ้นมาดิเฮ้ยโหล เอา
เอาดูเลย
แรงมันเยอะเกินหนุ่มเนี่ยคนหนุ่มเป็นไงล่ะ มันทันเหรอ
เร็ว ฐานฐานฐาน
แป๊บดิใจเฮ้ยคือลงมาก่อนลงมาลงหมาอ๋อไอ้นี่หาเรื่องไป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 
รอดมันรอด อ้า ซ้ายซ้ายซ้าย
ไหน ไหน
โจะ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 
มันกดวิ่งไวไม่ได้ตอนบิน
เนี่ยเร็วสุดละ
โอเคมียักษ์คนนี้ปะ นี่อะไรอ่ะเอาแป๊บนึงดิเอ้ยไม่นัดกันเลยฮัลโหล ยังไง เอา
หนึ่งสองรถ
อ๋อหนึ่ง หนึ่งสองฮึบโอ้
ไป
ไป ไป เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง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  เลยเลยอ๋อมันเป็นไก่ยังวะ
เอา <laughs> รีบจังวะ ก็กด S กลับดิโอ้
โอเคโอเค
เอ็กมันอัดเพลิงอ่ะ
เฮ้ย
มันอัดเพลิงคืออะไรวะ
นี่มันอันนั้นนี่ว่ะไททันอ่ะ เฮ้ย
ไททันอะไร
นี่ข้างล่างอ่ะ
นั่นมึง
โอเค ทำไง
รอรอรอ
ไปไปไปดูดูก่อนดูก่อน
ต้องกระโดดด้วยนะต้องกระโดดด้วย
ไม่ใช่ปัญหามาดิ
ไป
ไม่เท่าไหร่นะ ฮึบ ฮึบ โอ้ยโอ้ยเร็วๆเลยโอ้โอ้โอ้
ลึกแล้วลึกแล้วอ๋อ หนึ่งสองสามไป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 
อะไร เฮ้ย
อืม
ดึงกูดึงดึง
ภาระ ภาระ
ดึงกูโอเคเอ้าเดี๋ยวไปดึงมันตกมันตก
อุ้ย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 
ดึงดึงดึงขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ดึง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 
ดึง ไป
หนึ่งสองไป
ถอยกลับมา
รอรอรอใจเย็นเดี๋ยววาม
ไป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 ใจเย็น ไป
อืม
มา
ไป
มา
ไป
มา
ผิวผิวแป๊บแป๊บ
ไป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 มันเลยมันเลยมันแรงเยอะ
หนึ่งสองโดด
ไป
เอ้ยมาแล้วพอดีสวย
เอา
หนึ่งสองโดดสวย
โดด โดด
สวย
โดด
สวย
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ผิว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  ขึ้นโอ่งขึ้นโอ่ง
ฮะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
โว้ย
ไม่เอาแป๊บนึงดิ
เดี๋ยว ดึงก่อนดิ
ไม่ทำไมดึงไม่ได้อะ กด E ก็ดึงไม่ได้เอา
เอา โดดพอกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
หนึ่งมึงไม่ต้องชาร์จหรอกโดดก็ถึง
เออ โอเค
สอง สวย
โดนไปไหนวะ
หนึ่งสองโดด ไป หนึ่งสองโดด สวย
โอ้โหหนึ่ง
หนึ่งสองโดดไป
มาเท่าไหร่นะ ไปไหน
เข้านี่เข้านี่ไม่พูดเล่น
เอ้า
ไม่พูดเล่นทางนี้
ไม่จริงก็เห็นอยู่แบบจะรู้ว่าแบบรู้หรือเปล่าอะไร
จะเทสดูว่าเคยเล่นไหมแสดงว่ายังไม่เคย
ครับ เอ้าใครมาลองเลยวะ นี่ทำไง อ๋อโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเฮ้ยดูก่อนเราต้องดูเราต้องดูก่อนมันมีอะไรบ้างไปอย่างงี้นะ
ไม่ก็ห้ามโดนเส้นเหลือง
วิ่งไปปุ๊บแป๊บนึงเราต้องดูจังหวะก่อน ตรงนี้ได้ใช่ไหมโอเค
มึงแค่นับหนึ่งสองสามกูไปเลยกูไปจังหวะในหัวใจ
ไป
ไปเหี้ยอะไรมึงก็นับหนึ่งสองสามดิ เอา
เอามาเอามาเอามา รอแบบอะไรเงี้ยอะไรฟังอะ รอจังหวะที่มันแบบ มาหาเราอะแล้วเราก็ไปเลยโอเคปะ
อ่ะ
<laughs> ไป
ไปดิ
เอาใหม่ไหมว่าไม่ใช่ว่ะ นี่นะมันต้องแบบ จังหวะที่พุ่ง อ๋อไม่ใช่มันต้องเป็นจังหวะที่มันพุ่งพุ่งไปชนกันแล้วเราค่อยๆไปโอเค หนึ่งสองมาจังหวะนี้ละ ไป ไปโอ้ my god
ผม
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บดิเฮ้ยฮัลโหลไว้ฟัง แป๊บแป๊บแป๊บทำไงทำไงเรียงข้างไหน
โดดโดดโดด สวย
ต่อเนื่องเหรอต่อเนื่องปะ
ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ยยังไงยังไง ทำไงอะ
กดกด spacebar ค้าง
อ๋อ
ไปไป
เดอร์ โอ้ยถามคนแก่ครับผม เร็วครับรีบไปส่งโรงพยาบาลครับเขาไม่ไหวแล้ว
I believe I can fly
ได้ถึงไหนเนี่ยเปิดมือเลยเปิดนิ้วแล้ว
รอรอมันได้มีมันจะมีนู่นอ่ะมันจะเห็นข้างบนอ่ะ
แล้วจะจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากูปล่อยนั้นน่ะ
ก็คือนั่นแหละมึงเห็นข้างล่างไหมล่ะ สวยนี่แหละเดี๋ยวกูค่ะ
ไม่สูงจังอ่ะ
เดี๋ยวกูจัดการเองตัวเนี้ย
ปล่อยได้ยังอ่ะ
ปล่อยเลย
โอเค
เดี๋ยวกูจัดการเอง
เฮ้ยขอขอขอไม่เอาไม่เอา มึง ขับรถไม่
And here I am again.
ไหวเอา
Oh, seeing your progress is somewhat,
เอา เอา เอา
how should I put it?
เอาโอ้โห
Chaotic. I've decided to give you a little help, so
อื
ไม่น่ารอดอ่ะดูทรงอ่ะ
here's a cone designed especially to speed up your journey.
ม
Well,
เหินดิเหินดิ
hasten your inevitable downfall, should I say.
เย่
เอากูโฮ
<laughs>
เอทำ ดูไว้
Oh, but don't you
เฮ้ยโอ้โหรอดได้ไงวะ
Let me keep the cone till the end, so
เบ กาอูโก
มากับดวงอ่ะดู ทรงอ่ะ
enjoy it while you can.
อ๋อ
เอทำ
อ๋อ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 รอดเฉยเอาอะไรวะน่ะ เฮ้ยไปดิควันมันออกแล้วไปไปเร็วๆเอา อะไรวะน่ะรอดเฉย
แต่ไงโอกาอูโก
เฮ้ยขี่ดีดีดีฮัลโหล ทำดีดิ
เดี๋ยวจะตัดลงตัดลงสเต็ปไง
อ๋อ อุ้ยโอ้โห
เนี่ย
ไม่คือกูถ่วงไว้ให้อะไม่งั้นปิวแล้วเมื่อกี้ ยังไงเนี่ย อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องกล่องเหล็กมันจะลอยวะ
รู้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 อันนี้
เย้
ดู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 ทำให้ดู เอ้ยทำไมมันหมุนเฉียงๆเงี้ย
ก็จะโดดไปตามที่มันหมุนไง
ไม่แล้วมันไม่ตรงเหรอ
สวัสดีครับไม่ตรงครับ
ไปหนึ่งรออีกหนึ่งรอบ ไป
ไป ไปทางนี้ไปทางนี้
ทางนี้ฮัลโหลไม่ไหวแล้ววะ ซ้าย ซ้ายอีก
ไป
ซ้ายอีกเอ้ยจริงจังเลยฮัลโหล ข้างหน้า โอ้ตกทุกอัน
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ซ้ายซ้ายเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เร็ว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  โอ้ ไหวไหมลุงลุงไหวไหมอ๋อจะเป็นล่ออันนี้แล้วเดี๋ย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 ว ทางไหนอ๋อนี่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  โหต้องให้พี่แบกวะ
ขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวโดดดีเนี่ย
อ๋อโอเคไม่รู้เอาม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 า โดดหลบโดดหลบอ่ะโดดหลบดิเฮ้ยหนามหนามเห็นไหมน่ะ ไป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 
โดด สวย
โอ้โห มาไปไปหนึ่งสอง ทางไหนต่อ
เนี่ยวิ่งไปทางนี้ดินี่เนี่ย
ขวาขวาเฮ้ยซ้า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 ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ยลุงลุง อ๋ออ๋ออ๋อลุงทำอะไรลุงฮัลโหล
นี่ไง นี่ไงขึ้นดิเนี่ยโดนก็โดนเอา
เฮ้ยเอากูไม่กูไม่อ้ากูไม่ตกกูไม่ตก อ๋อโอเคโอเค เอาไม่ได้มันต้องอ๋อมานี่มานี่มานี่
กลับพี่กลับพี่กลับ
ทำอะไรวะเนี่ย
นี่นี่ จับ
อ๋อเฮ้ยดึงขึ้นดิ โอเค
อืมภาระ
อะไรแบกมาขนาดนี้ ไปไหนข้างล่างเหรอ
วันทูคอ
โอ้ ไม่กอดเอ้ยเราไม่โดดนะฮัลโหล จริงจริงจังเลยเอามาไหมนี่นี่อ่ะ
กระโดดแล้ว อ่ะ นับวันทูคอ
โอเค
วันทูคอ
เอา อะไรวะเนี่ยเฮ้ยจริงจังดิ
อะไรเนี่ยอ่ะโดดโดดโดด
แบบขอสัก
โดด
นี่นี่แป๊บนึงดิเอาดึงเอาเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดด โดด
แป๊บนึงแป๊บนึงกู รอดยังไงวะ วะ
ภาระ
เฮ้ยไวไวไวจัดไวจัดมาดิมาดิมาดิเฮ้ยเร็วดิฮัลโหลไป
ภาระจะจัด ไป
เออ เออโอ้โอ้โอ้มันดึงมันดีดมันดีดมันดีดแรงมันเหลือ ไปไหนต่อ
วันทูคอ
อ๋อเดี๋ยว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 มันไม่ถึงฮัลโหลเอ้ย ผมไม่ถามกูสักคำเลย
สวย
อันนี้อะไรโอ้นี่ชิวชิวซ้าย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 
ผิวดิผิวดิ เดี๋ยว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 
ขวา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 เอ้ยมันทันอยู่เอ้ยฟังซ้าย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 เป็นไงโอ้โหโคตรแบกโคตรแบกเอาแล้วเป็นบัตรต่อแล้วฮัลโหลอ๋ออ๋อเป็นอ๋อเหยียบหนามเลยยังไงยังไงไปไปไปวิ่ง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 ฮึบ
ไป
อย่าอย่าอย่าจับอย่าจับมันมันจะไม่ทันเอาเฮ้ยไป
โดดไงให้ไม่เกาะวะ
โดดโดดไกลๆไง โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันโอเค ทันอยู่ทันอยู่โอเคสวย เอาเสียงไปหนึ่งสอง
หนึ่ง
สอง สองโอ้โห แหม
รอ
เอ้ยทำไมกูดึงมึงไม่ได้วะตอนนั้น
อยากดึงวะล่ะ
ไม่ตอนนี้ก็ดึงได้ปกติแหละแต่แบบ อ่าแล้วมันไม่ขึ้นมา เอ้า ติดแล้วเอ้า เอ้า โอ้ไอ้นี่หาเรื่องนะ มันตัดสู้เพื่อนได้แบบวะ อ้าว
<laughs> ไปดิไปดิวิ่งไปวิ่งไป
ทางไหน
ก็วิ่งตรงไปดิเออ สุดยอด
จริงจังเอาจริงจังเอาแบบกั้นหายใจเลยมา กดตัวอะไรดำอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรขึ้นขึ้นขึ้นหมดแล้วเล่นแค่นี้แหละ
นะ
ยังไม่หมด
เฮ้ย
เย้
ตอนรับกูเห็นกูมาก็แบบเปิดประตูรอแล้วอะ
นรก
ครับผม แม่
Welcome to the hell
สวรรค์ไงสวรรค์ไงเราจะไปสวรรค์กัน
ไปต้องไปไกลกว่าสวรรค์เดี๋ยววันเนี้ย
มองอะไร อืมโอเคต่อยแล้วนะ
เฮ้ย
<coughs> กูไม่ดึงด้วยแค่นั้น
นึกว่าถึงแล้วไปชิวชิวชิวถึงยังเนี่ย
ไปละไม่ดึงด้วย
อย่าเอาเมืองฉันไป
ทางนี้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 เฮ้ยทางนี้ดิท้ายอ่ะ เอ้า
ทางขวามันตรงกว่าเร็ว
เร็วๆ เออมา
ๆเนี่ยท้ายเดคือตรงกลาง
เฮ้ยลองโดนไฟนี่เป็นไรวะ ลองดิลอง อ๋อ
จุดจ้าจ้าจุด
อะไรอ่ะ อ๋ออย่าปุ่มอย่าปุ่มอันเนี้ยดูดูดูทำให้ดู นี่นี่
มีปุ่มอยู่ไหนวะ
นี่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 
อ๋อเออมันมีปุ่มสามอันตรงเนี้ย
ดูดูพี่ดูพี่ดูพี่
โอเคดู
ขึ้นดีเอ้า
เอา
มันดึง
มันก็แค่ให้ดูอย่างเดียว
มันดึงไม่ได้เอ้าทำไมดึงไม่ได้อะ
เอาไปดิเนี่ยดูดิ
เอ้ามันตกไอ้สัส เอ้าไม่กูดึงไม่ได้วะตอนนี้
นี่
แป๊บนึงสิ
ไปไหนแล้วมันเหลือเดียวกลางเหยียบแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
เอง สวย
นี่เหลืออันนี้อันนี้อันนี้ ไปแล้ว
สวย
เฮ้ยต่อเนื่องเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอโอ้โหรอทำไมวะรอแบบ
รอก็ตกดิรออะไรอ่ะ
วัดใจเลยอะ คือแบบวัดใจ
เอาดิได้ได
นี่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 
้
อ้าว
<laughs>
กดลงดิโหดได้ทำไมอะบาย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 
Still here.
speedrun
You're more resilient than I anticipated.
ทำไมคนยังอยู่นี่ล่ะ
ไม่ต้อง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 ดู
Don't any
เอ้ยเราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไม่ต้องหยุดนะโอเคไป
Nearly awake.
อ่า
I wanted
วัดใจเลย
อ่าอ่า
the Oasis
speedrun speedrun
before realizing
สวย
your ineptitude.
ทางไหนมาดึง
คิดให้เร็วทำให้เร็วคิดเร็วทำให้เร็ว
ซ้าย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 
Now,
เอา
เอ็ด
go.
เอา
ได้โยได้โยได้โยอย่าลกลากอย่ากระโตกกระตาก
มาดึงกระโดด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  ไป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 เอาแม่
กระโดด
ตั้งสติก่อนเอาใหม่นะ
ซ้าย
เราต้องมีไหวพริบดีๆไม่ไม่คือมันจังหวะเราอยู่ในหัวใจไปเราไป
มันก็บอกโดดดีโดด แต่ว่าได้หัวใจก็ไปแล้วกูอะ เนี่ยกล้องข้างหน้ากล้องข้างหน้าใจเย็น ไป
โอ้โห
ไป
ไปไหนต่อเอาเราไปบอกกูเลยเอาเอาเราไปบอกไอ้
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ทำไมไม่ไม่
ไปไปซ้าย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 
แล้วดูกับมันให้ไปไหนวะ
ก็ถูกเหรอไม่ใช่เหรอ มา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 เร็ว มาดิ
เออ ไป
โดดหลบ ต่อเนื่อง
ไป
หลบ โดดมานี่ โอ้โหโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไป
โคตร ผิว
one two four
มันรีบอ่ะเอา ไปไปมาเลยมาเลยไป
ถ้ามันโดดมาถึงแล้วเมื่อกี้เอามาเอามา เมมหน่อยเมมหน่อย สวย one two four one two four one two four นั่นแหละก็แค่นั้นแหละ
ไปเลย รอรอใกล้ๆก่อนรออย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไป แป๊บนึงเรือไม่ตรงไม้ เอาเป็นไร
มึงอย่าพึ่งดิกู เกาะอยู่ กูว่าแล้ว
มามึงนำมึงนำเลยอ่ะ
โดด
โดดโอเค โดด
โดด
แป๊บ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 จีโอเค ยังไง
โดด สวย
ไม่เท่าไหร่
เสียงอะไรวะ อ๋อ
เสียงคนแบบลืมปิดน้ำไง
น้ำ เสียงน้ำตด โดด โดด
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 โอ้โหจันจัด
สวย
หนึ่งมายังพร้อมยังโดด
โดด
โดด
โดด เกาะ
โดด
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 เกาะ สวย
โอ้ my god แหละ ไปไหนนะแป๊บนึง
กระโดดไปขวานะเออ
รอละ โอเคหนึ่งสอง
หนึ่งสองครับ
<coughs> หน้า
ไป สวย
วิ่งเลย
สวย
วิ่งเลยอ่ะอย่างเงี้ยอุ้ยแรงแรง
สวย
แป๊บแป๊บแป๊บโอเค
ขาสั่น
<laughs> อ๋อ
เฮ้ย
สงสัยแบบ หมดเฮ้ย <laughs> มึงดิเย็น
ขาอ้วสั่งไง ขาอ้วบางสั่ง
ไปไกลยังวะ
เฮ้ย
นึกเสียว
อะไรมานะ
อะไรอย่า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 ทำอะไรไปทั่ว
ไปไม่ได้
ฮัลโหล
เฮ้ย
อ้ายไม่ตกบ่อยจังวะ มีแรงดิอ๋อ คือแบบ
จับเลย
เอ๊ะ มาดิ
จวดจัดจวดจัดจวดจัดเฮ้ยอย่าหยุดดิ
มาดิ เอ้าเฮ้ย
อย่าอย่าโดดไปโดดไปเอ้า
เอ้ยเอ้า เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ได้เหรอ
เดอะอควาเมด
นี่คือถึง checkpoint แล้วเหรอ
ยังไม่ถึง
อ้าว
ตามอัวมาตามอัวมา
เอ้ยแป๊บนึงมันขึ้นไงวะอ๋อ ใช่ปะเนี่ย
เออตามอัวมา
ว่ามั่ววะสูงนะ มันมาทางแคบจังอะ
เออตามอัวมาอัวรู้หมกข้างบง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  เนี่ย ดูเป็นดูเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้
อ๋อ
เห็นไหมไม่ใช่ทางนี้
ทาง ทางตันเลยโคตรมั่วไอ้สัส
<laughs>
โคตรมั่ว
นี่นี่นี่ นี่
ดูดูดูต้องให้ต้องให้พาไปนี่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 เป็นไง
ออกนี้ นี่
ที่แบบรู้ไม่จริงนี่หว่า
ไปข้างตรงกลางไปตรงกลาง
ตรงกลางเฮียตกเอาขึ้นไปดิ ขึ้นไงอะเอาไม่ได้โผล่ให้กูอะ
น้ำดูดน้ำดูด
อ๋อออกทางไหนเนี่ย
นี่ นี่ checkpoint
อ๋อโอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นะ คิดว่า เนี่ยถ้าเราฆ่าศัตรู ที่อยู่นอกกำแพงหมดอะเราจะได้เป็นอิสรภาพไหม
ใช่ ฉันจะเป็น ไททันมหาวิปริต ไซโคเจ็ต